สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้นะเราอยู่กันในเกม Summoner War Chronicles อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือแนวทางการอัพสกิลคลีฟก่อนที่เราจะไปอัพสกิลนะครับ ผมจะทำการแปลสกิลก่อน เพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาละครับเพื่อนๆใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเกม Summoner War Chronicles ที่จะเปิดจริงในวันที่ 9 มีนาคมนี้ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัทกว่า 2 ล้านบาท สะดวกปลอดภัยแน่นอน ในวันเปิดจริงจะโปรโมชั่นโคตรถูกแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ 3 ช่องทาง เพจ LINE เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าสกิลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของสกิลนะครับจะแบ่งเป็น 4 ประเภทด้วยกันนะครับ ด้านซ้ายคือ Active Skill นะครับก็คือสกิลกดใช้ ด้านบนนะครับ Attribute Research นะครับก็จะเกี่ยวกับ damage ธาตุนั้นๆนะครับ ส่วน Passive นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่อง damage นะครับ ส่วน Utility นะครับก็จะเกี่ยวกับพวกลด cooldown นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าสกิลของคลีฟส่วนใหญ่เป็นสกิลหมู่นะครับ ในส่วนนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาทำการแปลสกิลนะครับให้คุณผู้ชมเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เริ่มต้นที่ Active Skill ด้านซ้ายก่อนนะครับ เริ่มต้น Active Skill ธาตุไฟนะครับ อ่ะการโจมตีธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โจมตีระยะใกล้ มาดูที่สกิล1กันนะครับ สกิล1นะครับกระโดดโจมตีเป้าหมาย ติดสถานะ stun 2 วิ โอกาสติดนะครับอยู่ที่ 40%และถ้าเราฆ่า monster ได้นะครับ เราจะได้รับ buff นะครับ Lava Attack cooldown สกิลที่ 7 วินาที สกิล2นะครับโจมตีด้วยกระบองรูปพัดด้านหน้า สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู หากเป้าหมายมี CC อยู่นะครับ คลีฟจะใช้ Fireball 1ครั้ง cooldown สกิลอยู่ที่ 15 วิ Fireball คือสกิลพิเศษนะครับ ชาร์จกระบองไฟโจมตี มีโอกาส 50%ทำให้เป้าหมายลอยนะครับ และไม่สามารถฟื้นฟู HP ได้ 10 วินาที ต่อไปสกิล3นะครับ สกิล3นะครับ ยกโล่ปล่อยออร่าไฟ ฟื้นฟู HP และ buff เพิ่มโจมตีให้ตัวเอง 10 วินาที สกิลสร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู สกิลนี้นะครับสามารถยั่วยุศัตรูได้ 7 วิ อัตราการติดอยู่ที่ 70%นะครับทำให้ติดสถานะเลือดออก และไม่สามารถฟื้นฟู HP ได้ cooldown สกิลที่ 30 วิ ต่อไปติดธาตุไฟนะครับ กระโดดโจมตีกระแทกพื้นทำให้ศัตรูลอย อัตราการติดอยู่ที่ 50%นะครับ ติด debuff ไม่สามารถ heal ได้ และ debuff ลดป้องกันสถานะ 10 วินาที ต่อไปเป็นธาตุน้ำบ้างนะครับ การโจมตีธรรมดานะครับก็เหมือนกันนะ อ่ะดูที่สกิล1สกิล1นะครับกระแทกโล่โจมตี สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู ติด debuff ลดพลังโจมตี 10 วินาที และผลักศัตรู อัตราการติดอยู่ที่ 50%นะครับ และหากเป้าหมายมี debuff ลดพลังโจมตีอยู่ จะถูกลดความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับ เป็นเวลา 10 วิ cooldown สกิลที่ 5 วินาที ต่อไปสกิล2นะครับ สกิล2นะครับโจมตีด้วยกระบองรูปพัดด้านหน้า สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู หากเป้าหมายมี debuff ลดพลังโจมตีอยู่ คลิปจะใช้ Ice Blow 1ครั้ง Ice Blow คือสกิลชาร์จพิเศษธาตุน้ำนะครับ สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรูทำให้ติดสถานะลอย โอกาสติดอยู่ที่ 50% นะครับ และลดแม่นยำ 10 วินาที cooldown สกิลที่ 10 วินะครับ ต่อไปสกิล3นะ สกิล3นะครับ ยกโล่ปล่อยออร่าน้ำ สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู ติดสถานะยั่วยุ 7 วินาที โอกาสติดอยู่ที่ 70% นะครับ และลดพลังโจมตี 10 วินาที cooldown สกิลที่ 15 วินะครับ ต่อไปติดธาตุน้ำนะ กระโดดโจมตีกระแทกพื้นนะครับทำให้ศัตรูติดสถานะลอย โอกาสติดเนี่ยอยู่ที่ 50% ติด debuff ลดพลังโจมตี และลดความเร็วในการโจมตี 10 วินาที ต่อไปธาตุลมบ้างนะครับการโจมตีธรรมดาก็เหมือนเดิมนะครับ ดูที่สกิล1กัน สกิล1นะครับ หมุนโจมตีเป้าหมาย สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู การโจมตีแต่ละฮิตนะครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะลอย โอกาสติดอยู่ที่ 20% นะ ฟื้นฟู HP ส่วนหนึ่งตามความเสียหายที่ทำได้ และได้รับ buff โล่ 5 วินาที cooldown สกิลที่ 7 วินาทีนะครับ ต่อไปสกิล2นะครับ สกิล2นะครับ โจมตีด้วยกระบองรูปพัดด้านหน้า ความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู ติดสถานะ Electric Shock นะครับ หรือว่าไฟช็อตนะ อัตราการติดอยู่ที่ 60% และหากคลิปมีโล่อยู่นะครับ จะใช้สกิลพิเศษ Wind Blow Wind Blow ก็คือชาร์จกระบองลมนะครับ โจมตีติดสถานะลอย โอกาสติดอยู่ที่ 50%และทะลุป้องกัน 50% นะครับ cooldown สกิลอยู่ที่ 15 วิ ต่อไปสกิล3นะครับ สกิล3นะครับ ยกโล่ปล่อยออร่าลม เพิ่มป้องกันให้กับเพื่อนในทีม สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู ติดสถานะยั่วยุ 7 วินาที โอกาสติดอยู่ที่ 70% นะครับ cooldown สกิลที่ 30 วิ ต่อไปธาตุแสงนะครับ การโจมตีธรรมดาก็เหมือนเดิมนะครับดูที่สกิล1สกิล1นะครับ พุ่งหาเป้าหมายด้วยความเร็วแสง สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรูทำให้ติดสถานะตาบอด อัตราการติดอยู่ที่ 70%และหากเป้าหมายติดยั่วยุนะครับ จะโดน damage แรงขึ้น 30% cooldown สกิลที่ 7 วินะครับ ต่อไปสกิล2นะครับ สกิล2นะครับ โจมตีด้วยกระบองรูปพัดด้านหน้า สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู หากศัตรูติดสถานะตาบอดอยู่ คลิปจะใช้สกิลพิเศษ Light Blow นะครับ Light Blow คือชาร์จกระบองแสง สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรูทำให้ติดสถานะลอย โอกาสการติดอยู่ที่ 50%นะครับ และติดสถานะใบ้ 5 วินาที โอกาสการติดอยู่ที่ 70%นะครับ cooldown สกิลที่ 10 วินาที ต่อไปสกิล3นะครับ ปล่อยออร่าแสง buff อมตะให้ตัวเองและ monster ในทีมที่มีพลังโจมตีสูงสุด 4 วินาที สกิลนี้สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของเป้าหมาย และทำให้ติดสถานะยั่วยุ7วินาที โอกาสติดอยู่ที่ 70%นะครับ ต่อไป ulti ธาตุแสงนะ Ulti ธาตุแสงนะครับ กระโดดโจมตีกระแทกพื้นทำให้ศัตรูติดสถานะลอย อัตราการติดอยู่ที่ 50%และติดสถานะ stun 2 วินาที ต่อไปธาตุมืดนะครับ การโจมตีธรรมดานะครับ ก็เหมือนกันมาที่ skill 1นะครับ skill 1นะครับกระโดดโจมตีสร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู debuff ลดอัตรา cri เป้าหมาย 10 วินาที และทำให้ติดสถานะล้ม 2.5 วินาที โอกาสติด 50%หากเป้าหมายติดสถานะยั่วยุอยู่นะครับ จะทำให้คีฟื้นฟู HP ด้วย cooldown skill ที่ 7 วินาที ต่อไป skill 2นะครับ skill 2นะครับโจมตีด้วยกระบองรูปพัดด้านหน้า สร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู หากศัตรูติด debuff ลดอัตรา cri อยู่ จะทำให้คลิปใช้ skill พิเศษ Dark Bow Dark Bow นะครับก็คือชาร์จกระบองมืดสร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรู และเพิ่มพลังป้องกัน critical ให้ตัวเอง 10 วินาที cooldown skill ที่ 15 วินะครับ ต่อไป skill 3นะครับ ปล่อยออร่ามืดสร้างความเสียหายตามค่า DEF ของศัตรูยั่วยุเป้าหมาย 7 วิ โอกาสติดนะครับ 70%และสะท้อน damage นะครับกับเป้าหมาย 10 วินาที และ buff ลดความเสียหาย 10 วินาที ต่อไป ulti ธาตุมืดนะครับ กระโดดโจมตีกระแทกพื้นทำให้ศัตรูลอย อัตราการติดอยู่ที่ 50%ยั่วยุศัตรู 7 วินาที อัตราการติดอยู่ที่ 70%นะครับสำหรับคลิปนะครับจะสังเกตว่า skill 1นะครับจะมีความแตกต่างกันครับ skill 2 กับ 3 เนี่ยรูปแบบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีสถานะแฝงเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปด้านบนนะครับ Attribute Research นะครับ อันนี้คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ก็เกี่ยวกับ damage ธาตุนั้นๆ เวลาเราเล่นด่านต่างๆนะครับ ก็ให้เปลี่ยนธาตุด้านซ้ายแล้วก็อัปเกรดธาตุด้านบนนะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่น เราเล่นไปถึงฉาก 5 ใช่ไหม เราเจอ monster ธาตุไฟ มันแพ้ทางธาตุน้ำเราก็ทำการเปลี่ยน Active Skill นะครับอ่ะให้เป็นธาตุน้ำอย่างนี้ ด้านบนนะครับก็อัปเกรด damage ธาตุน้ำประมาณนี้นะครับในส่วนตรงนี้นะอ่ะในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแปล passive ต่อนะครับสำหรับ passive อันแรกนะครับลดความเสียหายที่เพื่อนในทีมได้รับจากบอสเมื่อถูกโจมตีโดยบอสนะครับลด damage ที่ได้รับลง 2%เมื่อ monster ในทีมถูกบอสโจมตีลด damage ที่ได้รับ 1%เมื่อโดนโจมตีโดยบอสนะครับหรือ summoner ผู้เล่นนะครับมีโอกาส 5%ที่จะเพิ่ม mana 1 ต่อไป passive ที่ 2 นะครับ เพิ่ม DEF ให้กับ monster ในทีม 10%หาก HP ของ summoner ต่ำกว่า 70%ต่อไป passive ที่ 3 นะครับ เพิ่มค่า res นะครับหรือว่าต้านทานสถานะให้กับ monster ในทีม 10%หาก HP ของ summoner ต่ำกว่า 70%นะครับ ต่อไป passive ที่ 4 นะครับ สะท้อน damage กับ monster ในทีม 10 วินาที หาก monster ในทีม HP ต่ำกว่า 50%ต่อไป passive ที่ 5 นะครับ เพิ่มพลังป้องกัน 20%หาก HP summoner ต่ำกว่า 50%ต่อไป passive ที่ 6 นะครับ ได้รับการฟื้นฟู HP เพิ่มขึ้น 15%หาก HP summoner ต่ำกว่า 30%ตัวอย่างเช่น summoner ได้รับ heal จากการูด้า 8,000 ก็จะเพิ่มบวกอีก 15%นะครับ ต่อไป passive ที่ 7 นะครับ หาก summoner ได้รับ damage ถึงตาย จะทำให้อมตะ 7 วิ และเด้งเลือด 10 วินะครับ ฟังดูเหมือนโกงนะ แต่ว่ามันใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ cooldown อีกที 150 วินะครับ ต่อไป passive ที่ 8 นะครับ เพิ่มความเสียหายกับศัตรูที่ถูกยั่วยุนะครับ 5% และเมื่อถูกโจมตีโดยศัตรูที่ติดสถานะยั่วยุ จะลดความเสียหายที่ได้รับ 2%ต่อไป passive ที่ 9 นะครับ buff ต้านทาน crit rate กับ monster ในทีม หาก HP monster ต่ำกว่า 50% อ่ะต่อไปผมจะมาแปล Utility ต่อนะครับ ต่อไป Utility ที่ 1 นะครับ เพิ่มชาร์จหลบหลีก 1 ครั้ง สูงสุด 3 ครั้งนะครับ ก็คือ skill ที่เรากดกลิ้งนะครับ ต่อไป Utility ที่ 2 นะครับ ชาร์จหลบหลีกทุก 13.5 วินาที ตอนชาร์จมันจะไวขึ้นนะครับ ต่อไป Utility ที่ 3 นะครับ เพิ่มหลอด mana นะครับ จากเดิม 7 นะครับ เป็น 8 ต่อไป Utility ที่ 4 นะครับ ชาร์จ mana ทุก 4.5 วิ ค่าเริ่มต้น 5 วินาที ทำให้ mana เราเด้งไวขึ้นนะครับ ต่อไป Utility ที่ 5 นะครับ รับโบนัสเกจ ulti โอกาสเริ่มต้น 20%นะครับทำให้เรานะครับเก็บเกจ ulti ได้ไวขึ้นนะครับ ต่อไป Utility ที่ 6 นะครับใช้ mana 6 หน่วยต่อการสลับ monster ค่าเริ่มต้นคือ 7 นะครับ ไม่สามารถสลับ monster ใน arena ได้ ต่อไป Utility ที่ 7 นะครับ เปลี่ยนอาวุธ cooldown เริ่มต้น 54 วินาทีในโหมด arena และสนามรบ ค่าเริ่มต้น 60 วินะครับ ต่อไป Utility ที่ 8 นะครับ เปลี่ยน monster สลับไปมาทุก 14 วินาที ค่าเริ่มต้น 15 วินาที ต่อไป Utility ที่ 9 นะครับ ฟื้นคืนชีพ monster เดิมที cooldown 600 วินาทีนะครับ ถ้าอัพขั้นแรกก็จะเหลือ 570 วินาที ใช้ได้ใน arena เท่านั้นนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับจะเป็นการอัพ skill นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ Utility ก่อนนะครับ ด้านล่างนะสำหรับ Utility นะครับ ผมแนะนำเป็นอันที่ 3 ก่อนนะครับ อันที่ 3 ก็คือเป็นการเพิ่มเกจ mana นะครับ ก็อัพไปเลยนะ เอาให้ตันนะครับ Utility ต่อไปนะครับก็คืออันที่ 4 นะครับสำหรับ Utility นี้นะครับจะทำให้เด้ง mana ไวขึ้นนะครับ ก็อัพไปเลยนะให้เต็ม ต่อไปนะครับผมแนะนำเป็น Utility ที่ 5 นะครับ นั่นก็คือมีโอกาสเพิ่มเกจ ulti นะครับถึง 20%อันนี้ก็อัพไปเลยนะครับ ถ้าอัพสุดนะครับ โอกาสเพิ่มจะถึง 40%เลยนะครับ ต่อไปให้เรามา Utility ที่ 1 นะครับสำหรับ Utility ที่ 1 นะครับ จะเป็นการเพิ่มจำนวนหลบหลีกนะครับ จากเดิมนี้เป็น 1 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราอัพสูงสุดนะครับ เราจะหลบหลีกได้ถึง 3 ครั้งนะ ต่อไปสุดท้ายนะครับ Utility ที่ 2 นะครับส่วน Utility ที่ 2 นะครับ มันจะเป็นลดเวลาในการชาร์จเกจหลบหลีกนะครับทำให้เราสามารถหลบหลีกได้ไวขึ้นนั่นเองนะ อันนี้การให้ตันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาอัพ Passive ต่อนะครับสำหรับ Passive เบื้องต้นนะครับ แบบแรกที่ผมแนะนำนะครับก็คือ 1 2 แล้วก็ 7 กับ 8 นะครับ ให้เราเริ่มอัพ Passive ที่ 1 ก่อนนะครับสำหรับ Passive ที่ 1 นะครับ ลดความเสียหายที่เพื่อนในทีมได้รับนะครับ จากบอส เมื่อถูกโจมตีโดยบอสนะครับ ลด damage ที่ได้รับ 2%เมื่อ monster ในทีมถูกบอสโจมตี ลด damage ที่ได้รับ 1%เมื่อโดนโจมตีโดยบอสหรือ summon นะครับ ก็คือผู้เล่นนั่นแหละ มีโอกาส 5%เพิ่ม mana 1 นะครับ อันนี้การให้ตันเลยนะ ต่อไป passive ที่ 2 นะครับสำหรับ passive ที่ 2 นะครับ เพิ่ม def ให้กับ monster ในทีม 10%หาก HP ของ summoner ต่ำกว่า 70%นะครับ อันนี้การให้ตันเลยนะ ต่อไป passive ที่ 7 นะครับ สำหรับ passive ที่ 7 นะครับ หาก summoner ได้รับ damage ถึงตาย จะทำให้อมตะ 7 วินาที และเด้งเลือด 10 วินาทีนะครับ อันนี้การให้ตันเลยนะครับ ต่อไป passive ที่ 8 นะครับ passive ที่ 8 นะครับ เพิ่มความเสียหายกับศัตรูที่ถูกยั่วยุ 5%และเมื่อถูกโจมตีโดยศัตรูที่ติดสถานะยั่วยุนะครับลดความเสียหายที่ได้รับ 2% passive นี้อัพให้ตันเลยนะครับ สำหรับ point ที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลง Active Skill นะครับกับ Attribute Research นะครับ ถ้าเกิดใครเลเวลสูงกว่านี้นะ ก็จะมี choice เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถลง 3 กับ 4 ได้นะครับ โดย passive ที่ 3 นะครับ จะเพิ่มค่าต้านทานสถานะให้กับ monster ในทีม 10%หาก HP ของ summoner ต่ำกว่า 70%นะครับ ส่วน passive ที่ 4 นะครับ ก็คือสะท้อน damage กับ monster ในทีม 10 วินาที หาก monster ในทีม HP ต่ำกว่า 50%ก็คือ 3 กับ 4 เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยได้ใช้นะ ยกเว้นแต่ว่าเราแบบ skill point เยอะอย่างเงี้ยมาอัพเพิ่มเติมก็ได้นะครับ แต่แค่นี้ skill point เราก็ไม่ค่อยพอแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บแต้มไปอัพ Active Skill นะครับกับ Attribute Research นะ ต่อไปนะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาอัพ Active Skill ต่อนะครับ สำหรับ Active Skill นะครับผมแนะนำที่ Level 3 นะครับเท่าๆกันนะ เอาแค่ level 3 พอ อ่ะไว้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ point เหลือ 34 ใช่ไหม เราก็มาลงตรงนี้ครับ Attribute Research ธาตุน้ำต่อ อัพเท่าที่จะสุดได้นะครับ ถ้าเกิด point มันเหลือเนี่ย ก็มาลงตรงนี้ครับ skill ไหนก็ได้ลงไปเถอะ ตอนนี้ point ก็จะเหลือ 1 นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดเลเวลสูงกว่านี้แล้ว point สูงกว่านี้นะครับ ก็ให้ไปลง Passive 3 กับ 4 เพิ่มเติมนะครับ ประมาณนี้ ส่วน Active กับ Attribute Research นะครับ ก็เลือกธาตุให้ตรงกันนะครับ ตามสถานการณ์ประมาณนี้นะครับ ส่วนในช่วงท้ายเกมนะครับ หลังจากที่เลเวล 60 ไปแล้วนะครับ ถ้าใน Arena คลีฟเนี่ยจะใช้ธาตุแสงเป็นหลักนะครับ ส่วนถ้าเป็น PVE หรือว่าโหมดลงบอสต่างๆนะครับ คลีฟจะใช้เป็นธาตุมืดนะครับ ประมาณนี้เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับแนวทางการอัพ skill ของคลีฟนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตาม TikTok ด้วยนะ ในช่วงท้ายคลิปเนี่ยมันจะมีปุ่ม TikTok นะครับให้กดติดตามทางด้านขวานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะครับ จุ๊บจ้า